ของ
ครับมาเบิ่งต่อครับ
นั่งเว้านั่งคุยนี่
กำลังกินข้าวครับมื้อนี้ตับทอดปลาเค็ม
นี่แหละความสิบ่ค่อยอยาก สนใจเลย กินตอนแรกๆครับ มีคนโอนเงินมาให้100เนี่ยผมจะบ่ทายแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าผม บ่มีเวลาอีผมจะบ่ทาย
เวลาทำงานบ่อัน
โตคือ
คือบ่มีเวลาถ่าย
แต่อารมณ์บางเที่ยครับ
บ่แล้วแต่อารมณ์
บางเที่ยผมมีอารมณ์ทายผมก็บ่ทายเลย
โอ้
สังเกตรวดที่หามือเที่ยยังบ่ได้เบิ่งคลิปผมอยู่บางคนน่ะถาเบิ่งนะ
โอ้ ใจขาดซะเนาะ
เพราะว่าหยังบ่มีเงินซื้อกินนี่จะ
โอ้บ่มีเงินซื้อกินแล้วบ่ได้ถ่าย
เจ้าโอนเงินมาให้ผมมา100ผม ทายเลย
อ๋อ
มันก็ทายเจ้าเบิ่ง
ฟ้าวโอนเด้อผู้ใดอยากเบิ่งคลิปดีๆโอน100บ่เกิน3มื้อได้เบิ่งคลิป
ยังไล่แล้วบ่เกิน3มื้อหรอก
จักสิคลิปอิหยังเท่านั้นล่ะ คลิป
ว่าผมบ่ได้มาเจตนาว่า
เฮ็ดคลิปขอกินคือเก่านะ
ขอได้บ่ได้ขอครับ อยากแค่สิโอน
จั่งบ่ได้ใช้เงินวะ ขี่รถมอไซค์ไปเที่ยวก็ถ่ายได้ละตั่ว
บ่ถูกใจแฟนคลับผมขออภัยจักหน่อยครับ
เออลืม มอไซค์นายอั๋นตอนนี้ร้างครับบ่มีเงินซ่อมว่าซั้นว่า
ผมบอกว่าถูกใจ แล้วผมบอกอีหลี
เดี๋ยวฟังนายอั๋นเว้าซะก่อนเดี๋ยวสิมา
ไปถ่ายไปกินของบ้านหน้าผมบ่ได้ถ่าย
โอ้
เอาจน
มันบ่ให้ถ่ายแล้ว
มันนั่งกินผู้เดียวนี่มันถ่ายได้
ถ่ายได้ตามสบาย คิดอิหยังอยู่จั่งกิน กินเทื่อละน้อยเด้ออั๋น
เอาครับวัดแล้วล่ะ กับเขาไปเลย
อ๋อ
ตั้งแต่ภายในตั้งนาทีแล้วเนี่ยยังจะได้10 นาทีก็จะว่ากันด้วยครับ
อ๋อ
แต่แค่10 นาที
บ่ว่าครับบ่ว่า ขยับดู๋ๆระวังมุกหม่ำออกเด้อ ห่าตึมเด้อสิบอก สาดจนขึ้นรา ฝนตกน้ำย้อยใส่ก็บ่หาแนวมาตรง ถังสีก็มีอยู่ทางหลัง
เรื่องใส่บางตัว ปลาดาว
ปลาดาว
บางเที่ยวผมทอดกินมื้อนี้
ว่าจั่งใด แซ่บบ่
มื้อแรกมากผมบ่ได้กินเนี่ยผมบ่อยากเลยผมไปกินมื้ออื่นต่อไปก็มื้อเช้า
เป็นหยัง โอ้
เนี่ยช่วงนี้ผมกินข้าวเช้าได้ตอน
ประหยัดบ่ ประหยัดติ
กุนเชียงนี่บางเที่ยก็ทอดแท่งนึงผมมาหมด ปาดแท่งนึงมันยาวเลย
อย่ายอมเลยแหม
ยาวทำแจกเครื่องแขนมาเนาะ
โอ้
แท่งนึง มันยาวครับกุนเชียงมันนี่ทอดเป็นแท่งกินบ่หมดเลย ก็ได้ส่งไว้มื้ออื่น อันนี้ผมทอดแค่เครื่องเดียวผมทำตัดเครื่องนึงผมมาทอดกุนเชียง
ไอ้เว้าเรื่องมอไซค์นายอั๋นที่ว่า ตอนนี้ฮ้างนายอั๋นบ่มีเงินซ่อมครับ ไอ้ที่ว่าฮ้างนี่
เรายอมรับว่าปลาดาวเข้มนะครับที่แฟนคลับส่งมาให้เดี๋ยวคนสั่งบ้านนะครับ
อ๋อคุณสังวาลครับ
ส่งเมื่อรุ่นนี้ก็ต้องส่งของเข้มปานนี้ครับ
มื้อรุ่นบ่ต้องส่งมาเด้อเข้มๆคุณสังวาล
พอผมตีว่ามันเข้มดีมันกินบ่ได้ ครับ
มันกินบ่ได้
แต่ว่าตัวนี้บ่เข้มปานใดแต่ว่าบางตัวส่วนมากเข้มครับ
โอ้ส่วนมากเลยล่ะครับ
ปลาดาวปลาตะเพียน คุณเทพสังวานส่งมาครับแต่คุณเทพสังวานรู้จักที่ผมบอกครับแต่ส่งมาเดี๋ยวรุ่นจะส่งของเข้มปานนี้นะครับเอาแบบของที่แบบ
โอ้คุณเทพสังวาล <laughs> โอ้ย
จางๆไว้ก็ได้บ่ต้องเอาเข้มปานนี้
เพิ่นว่าสิส่งน้ำทะเลไปให้มึงอยู่แหม
มันเข้มโพดนะ ทอดกินแล้วผมว่ามันเข้มโพดผมอยากเป็นโรคไต
โอ้ ส่งอิหยังน้อบาดนี้ไปให้มันส่งแนวบ่เค็มไปให้มันเด้อ ย้านเป็นโรคไต หาเงินน่ะนะซื้อเองคันตีเป็นน่ะนะ <coughs> ขออภัยครับ เว้าบ่ค่อยออกปานใด มันคือใจว่ามันตันรูคอจั่งใดบุล่ะ เรื่องมอไซค์นายอั๋นที่ว่ามันฮ้างตอนนี้ครับ ฮ้างในที่นี้มันยางอ่อนครับ นายอั๋นบ่มีเงินไปเติมลม <laughs> บ่มีเงินไปเติมลม ก็เลยบ่ได้ไปหา เลาะถ่ายคลิป ผู้ใดเมตตาสงสารก็โอนเด้อครับโอนโอน แต่ว่าผมผู้หนึ่งล่ะ สิโอนบ่ว่าติบ่ผมบ่โอนดอก <laughs> เบิ่งแต่ตัวอย่างครับส่งปลาไปให้
เอาเหนียวกัน
ก็ยังติ
พอดีกินไปกับมันแล้ว
ข้าวเหนียวก็ใส่ฝาติ
ใครอยู่เมื่อเดี๋ยวบ่ค่อยอยากเข้าปานใดดอกว่า
อ๋อ
ธรรมดาก็บ่อยากเข้าปานใดเด้อมื้อแต่ว่าทอดกินซื่อ
นั่นแสดงว่ามันบ่ธรรมดา
เขาบอกว่าคนตำหนิผม อย่ามาตำหนิผม
อย่าไปตำหนิผม
ปรับปรุงตัวนี่ผมปรับปรุงบ่ได้อย่ามาตำหนิ
ปรับปรุงบ่ได้ผมอาบน้ำผมก็บ่อาบ
ผมบ่มักให้คนมาบังคับ ผมบ่มักให้คนมายุ่งกับผมครับบอกเลยคนใดที่เขาที่ผมปรับปรุงตัวเนี่ย
เออ อย่าไปยุ่งกับอัน
ผมปรับปรุงบ่ปรับปรุงเรื่องของผม
เรื่องของ
คือบ่ต้องมายุ่งกับผม
ผม
มันเป็นส่วนของไผของมัน
เออ
ของเจ้าเฮ็ดช่องมา
น่ะ
ช่อง ไอ้หยังของเจ้าน่ะเจ้าเฮ็ดเอาคลิปผมไปลอกเลียนแบบไปลงโหลดไปลงใส่มัน
เออ
หมู่เจ้าก็ช่วยดอกเจ้าก็เอาคลิปผมไปลง
โอ้ ให้ครับอันนี้บ่ได้ก๊อปเด้ออันนี้ถ่ายเอาครับ <laughs> อันนี้ถ่ายเอาครับบ่ได้ก๊อป
ด่าบักนั่นแหละเอาคลิปผมไปลงนะครับ
อ๋อ
ผมด่าบักนั่นนะ
ด่าผมนั่นล่ะติ
ผมบ่ได้เอาคลิปผมไปลงลอกเลียนแบบนี่ใน
เอ้า
YouTube ผมบ่ด่าดอก
ยอมถูกด่าก็ด่าเอ้า
ผมบ่บอกให้
สิว่าก๊อปก็ก๊อป <laughs> ก๊อปเพราะว่าอิหยัง ถ่ายคลิปมึงเพราะว่าอิหยัง
ผมเบิ่งตลอดเด้อมันก็เห็นอยู่ดอก
เพราะว่าสมเพชมึง ถ่ายเพราะว่าอยากด่ามึง
เวลาเพิ่นเว้า
เข้าใจตามนั้นนะบัก
บัดนี้คนอื่นเขามาเว้าให้
สมองหมา ด่าขึ้นครับขออภัยเว้าบ่ม่วน
เนี่ย เว้าผมเนี่ย บ่ได้เว้าผมผู้เดียวได้เว้าผมเจ้าพร้อม
<laughs> บ่ได้นั่นหรอกครับ มันมีผู้ใดแน่ที่อยากด่าครับอยากด่าคนในคลิป
เว้าฮอดคนที่เขาก๊อปคลิปผมไปลงหมดเด้
ผมคิดว่าหลาย หลายคนที่อยากด่าแต่ว่าก็มีคนที่ให้กำลังใจอยู่
มันเสียอย่างนี้มันเสียภาพพจน์มันเสียภาพพจน์นำ
เฮ็ดดีคนให้กำลังใจครับ
ทาง
คนขี้คร้านเอาความขี้คร้านมาเสนอให้คนเบิ่งนั่นแหละ
แม่ค้าเพิ่นนำเพราะแม่ค้าเพิ่นเนี่ยเพิ่น
มีแต่คนด่าล่ะครับ
เว้าให้ฟัง ว่าไป เอาคลิปก๊อปโหลดเอาคลิปผมไปลงใส่ใน YouTube หลอกเลียนแบบผมมัน
อ๋อ
ไปพิมพ์นั่นพิมพ์นี่ว่าผมไปหลอกโฆษณา หลอกถ่ายโฆษณากินฟรีอย่าไปหาพิมพ์แนวนั้นอย่าไปหาเฮ็ดแนวนั้น
โอ้อย่าไปพิมพ์เด้อ
ผมบ่เคยไปพิมพ์แนวนั้นจักเทื่อ
เว้าเอาอย่าไปพิมพ์เว้าเอา <laughs> เว้าเอาคือผมเว้านี่
ครับ ผมก็เลยบอกแม่ค้าฟังสิแหละแม่ค้ามันถามผมอยู่เพิ่นเปิดเข้าไปเบิ่งเพิ่นเห็นช่องนะช่องของผู้อื่น
ว่า รายการนายอั๋น ไปหลอกถ่ายคลิปเขาแล้วก็เสนอว่ารายการเจ้าของคนเบิ่งหลาย
มันบ่แม่นช่องของผม มันเป็นพิมพ์ชื่ออรัญผู้ทาสแหละคือรายการผมก็ไปนำมันก็แซ่บซะนำ อันนี้พิมพ์คำว่าหลอกถ่ายโฆษณากินฟรีเนี่ยมันเป็นช่องของผู้อื่น
โอ้
ผมบ่เคยไปพิมพ์คำว่าหลอกถ่ายโฆษณากินฟรีผมบ่เคยไปพิมพ์
หลอกถ่ายโฆษณากินฟรีติ อย่าไปพิมพ์นะครับอย่าไปพิมพ์
ชื่อนี่ขึ้นมาจักเทื่อเว้าชื่อโลด
บ่ดีบ่ดี เว้าเอาคือผมนี่
ผมบอกแม่ค้าฟังอยู่แม่ค้าเพิ่นถามมื้อนั้นมันเสียภาพพจน์ของ
<laughs> มันเสียบ่ล่ะเว้าให้เพิ่นฟังน่ะ
ทางเทศบาลเพิ่นที่ผมไปถ่ายมื้อนั้นอยู่เทศบาล
อ๋อ
อาหารตามสั่ง
ไปถ่ายอันหลอกกินฟรีนี่เสียภาพพจน์แม่ค้าติอัน
แม่ค้าเพิ่นให้กินฟรีนั่น
เพิ่นเว้าน่ะเพิ่นบ่อยากให้มึงไปถ่ายเข้าใจตามนั้นเด้อ
ผมขอบอกว่าผู้ใดเห็นช่องมาพิมพ์คำว่าหลอกโฆษณากินฟรีอย่าไปหาพิมพ์ขึ้นมาสิ
ที่เพิ่นได้เบิ่งคลิปของมึงแล้วน่ะ เพิ่นไปเพิ่นก็หาเรื่องบ่อยากให้มึงไปถ่ายนั่นล่ะ
ตอนนี้เขาตาม จับอยู่นะครับ
เพิ่นเคยให้กินฟรีเทื่อหนึ่งแล้วสิไปซ้ำสองมันยามเก่าเขาก็ด่าไว้
นายกเทศมนตรีเขาตามจับอยู่เขา ตามหาอยู่เขาจะหาผู้นี้อยู่ ช่อง ไอ้ของคนที่เอาโหลดก็โหลดคลิปผมไปลงนั่น
เขาหาอยู่ติ
ไปพิมพ์คำว่าหลอกถ่ายโฆษณากินฟรีนั่น
โอ้อย่าพิมพ์อย่าพิมพ์
นี่เขาจะตามจับช่องนี้อยู่
โอ้ตามจับคนพิมพ์ใครแน่อยู่ครับผมเว้าเอา
เขาบอกให้ฟังอยู่
คนกว้างขวางเนาะ
คนอื่นเขาบอกให้ฟังอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่น่ะ
บ่อึดแต่คนเว้าให้ฟัง ผู้หลักผู้ใหญ่ คนเส้นใหญ่เด้อครับนายอั๋น
มันเสียภาพพจน์ทางผมพร้อมเดี๋ยวแม่ค้าคิดว่าเป็นช่องของผมอีกว่ามันเป็นช่องของผมดอก
โอ้ เสียภาพพจน์ทางรายการนายอั๋นเด้อรายการดังเพิ่นเสียภาพพจน์
มันเป็นของอื่นผมไม่เคยพิมพ์คำว่าหลอกถ่ายโฆษณากินฟรีเจียผมไม่เคยพิมพ์นะเจีย
บ่เคยพิมพ์
ผมไม่เคยแต่ผมไม่เคย
บ่เคยพิมพ์แต่ว่าปฏิบัติเอาติ
ผมบ่เคยไป
<laughs>
นั่นบ่เคยไปตั้งชื่อแบบนี้ให้เทีย
อ๋อ
ผมบ่เคยพิมพ์ชื่อแนวนี้ให้เทีย
ตั้งซะส่วนตัว
บ่ชื่อ
เอาซื่อๆติ ว้าอยากซื้อไปทิ่มไว้ค้ำครับว่าอันผมเอาซื่อๆนี่
มันเสียภาพพจน์ผมแม่ค้าเปิดเบิ่งช่องผมก็คิดว่า เป็นช่องของผมนะมันบ่แม่นผมบ่เคยไปพิมพ์ชื่อเข้ามาหลอกถ่ายโฆษณา
ไว้ เปิดเบิ่งเห็นคนคอมเมนต์ด่าหลายๆเขาก็บ่ให้มึงถ่ายแล้วบักหัวควาย ขอโทษนะครับหลุดปากนะครับเว้าบ่เพราะเว้าบ่ม่วนอีกแล้วครับขอโทษหลายๆ
ผมบ่เคยไปพิมพ์ชื่อนี่เทีย บอกไว้ก่อนเลย
แหน่ๆๆหมกหม่ำก็สิออก
จะมาหาเฮ็ดเด้อครับจะมาหาพิมพ์ชื่อแนวนั้น
มันสิเฮ็ดหยังเขาอัน
มันเฮ็ดก็เฮ็ดพิมพ์ชื่ออื่น
โอ้ก๊อปได้แต่ว่าพิมพ์ชื่ออื่น
โหลดเอาคลิปผมไปลงลอกเลียนแบบช่องผมมัน
เออ
อย่าไปพิมพ์เข้ามาอย่าไปพิมพ์ชื่อเข้ามา
หลอก
หลอกถ่ายโฆษณากินฟรีอย่าไปพิมพ์แนวนั้น
อย่าไปพิมพ์คำว่าหลอกทายโฆษณากินฟรี
ผมบอกอย่าไปพิมพ์ชื่อแนวนั้นจำไว้
ต้องพิมพ์คำว่าหลอกกินฟรีมาสิบ่อัน เอา
เดี๋ยวผมเห็นหน้าเจ้าเนี่ย
แต่ว่าเข้มกินบ่เซาเนาะมึงเนาะ
คนที่โหลดเอาคลิปผมไปลงอ่ะ
ตีนั่น
ที่พิมพ์ชื่อแนวนี้ผมจับเลยนะผมบอกไปก่อนนะ
ตีแทนที่สิเอาทิ่มบ่กินของเพิ่น
ผมไม่ได้ว่าเล่นนะ
เทิงตีเทิงกินของเพิ่น พุ่นกระดิกขา
นี่นะพรบคอมนะจะบอกให้
โอ้
กฎหมายพระราชบัญญัตินะ
เรียนกฎหมายตัวนี้
บอกไปก่อนโหลดเอาคลิปผมไปลอกเลียนแบบช่องผมน่ะ
ตาย ย่านพรบคอมเด้อบัด สิมาไทยนี่ก็ย้าน
พรบคอมพิวเตอร์นี่นะกฎหมายผมนี่นะ
พรบอยู่ครับ
บอกเจ้าไว้เลยนะ
แต่ว่าบ่ได้ย้านพรบคอมเด้ ย้านอันพรบคุ้มครองสัตว์ครับมาถ่ายคลิปอันนี้ <laughs> เบิ่งไปเรื่อยเอาเลียมือ นัวหวาน เอา เหยียดหาหยังเนาะบัด
ครับครับเราต้องมาเหนียวไว้แค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ล่ะติ
แซ่บเดียวคนเดียวกับเพิ่นแล้ว
เอาคนเดียวก็เบิดแล้ว
ลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม
ลาไปแล้ว
มักติดตามดูครับเห็นว่าผมเว้าดีมักช่องผมก็ติดตามได้หลาย
สวัสดีครับ เอา
จะได้เป็นหมื่นคนหมดละ
เออ
ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ลาไปแล้วสวัสดีครับ <laughs> ผู้ใดอยากติดตามก็เบิ่งเด้อครับ เห็นว่านายอั๋นถ่ายคลิปเว้ากินข้าวซื่อกับคนเบิ่งนำผมเป็น 3,000 4,000 คนว่าซั่นว่า <laughs> อาจจะบ่มีแนวตอบโต้หลายนะครับเอาแค่ พอหอมปากหอมคอตอนครับ สำหรับ Facebook เข้าไปในเพจเลยนะครับเพจไอ้ เพจ อั๋นเที่ยวขอกินนี่นะครับเข้าไป กดไลค์เลย อั๋น เที่ยวขอกินครับ เป็นเพจ เดี๋ยวผมจะทยอยลงรูปอิหยังหลายๆ ครับ เพราะที่แรกก็เปิดเฟซนะครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วมันบ่ปานใด ก็เลยปิดไว้คลิปไอ้ที่ผมอัปโหลดเมื่อคืนนี่ ครับ ไปกดติดตามได้ที่อั๋น เที่ยวขอกินนะครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม